ดีจ้า พี่น้องป้องปาย FC ของแม่พรสุผู้สุคนเนาะจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนอินทผลัมแม่พรจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า แม่พรสิได้มาอัปเดตต้นผักหวาน ผักหวานที่แม่พรตัดต้นจ้ะ ตัดต้นแต่งกิ่งรูดใบจ้ะ เฮ็ดสาวใหม่นะจ้ะ หลังจากที่แม่พรตัดมาแล้วได้ 15 มื้อจ้ะ แม่พรก็ได้ผักหวานยอดใหม่เนาะ ยอดที่ออกใหม่ ให้ได้กินได้เก็บจ้ะ ต้นนี้ นี่จะ 15 มื้อจ้ะพี่น้อง ที่จริงแม่พรก็ต้องเก็บก่อน เมื่อวานนี่มื้อก่อนเนาะ มันแม่พรบ่ได้เก็บ แม่พรไปหดสวนอีกสวนหนึ่ง นี่จ้ะ มันบ่ตายจ้ะพี่น้อง ตัดโลด ต้นใหญ่ๆ ก็บ่ตาย อันนี้ต้นใหญ่จนว่าแก่จนมีดอกแล้วจ้ะ แม่พรมันสูง แม่พรก็เลยตัดลง นี่จ้ะ ตัดลงมันก็ป่งใหม่เลย ป่งอันยอดให้เห็นใหม่จ้ะ ยอดใหม่ก็สิเป็นพุ่มใหม่จ้ะ อันนี้ก็คือแม่พรก็สิบ่เด็ดจ้ะ ปล่อยให้มันเป็นยอดใหม่ ต้นนี้แม่พรเก็บไปแล้วนะ เก็บไปเมื่อวานนี่กำหนึ่ง เก็บไปแกงจ้ะ เนี่ย ออกเต็มนี่แหละจ้ะ คือต้นก่อนนะ แม่พรเก็บไปแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บซ้ำอีก เก็บไปแกง ยอดงามๆ อ่อนๆ เนาะ เป็นผักหวานพันธุ์สีทองจ้ะ นี่พรสิแกง พรสิหาไข่มดแดงมาแกง แต่เก็บไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่ายอดสิยาวเนี่ย ปล่อยไว้ก็ยาวแล้วเนี่ย มันก็สิเก็บเนี่ย หลังจากแม่พรถ่ายทำเสร็จ แม่พรก็เก็บเลยจ้ะเนี่ย แตกยอดคักๆ ก่อนที่แม่พรสิตัดลงน่ะ ใบก็แก่ บ่มียอด แล้วก็เป็นดอก ท่าทางก็สิตายเนี่ย ต้นก็โทรมๆ แม่พรก็เลยตัดซะ เพราะแม่พรเคยตัดมาแล้วก็แตกใหม่ แตกทรงพุ่มใหม่งามๆ ใบเพิ่นแตกออก บ่ตายง่ายเลยจ้ะพี่น้องแบบนี้ค่ะ กิ่งที่แม่พรตัดลงที่มันเนิ่งลงเนี่ยก็บ่ตายง่ายจ้ะ ที่แม่พรตัดมาน่ะ อีกต้นหนึ่งน่ะแม่พรได้เก็บยอด 2 ปีแล้วก็ยังยอดสมบูรณ์อยู่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้โห ยอด นี่เป็นอันยอดไม้เลยนี่ แม่พรก็ไว้พุ่มไม้เลยนะ ต่ำๆ นี่จ้ะ ถ้าเราเอาไว้ก็สิสูงไปเรื่อยๆ กินยาก เป็นดอกแล้วก็แคะแก่นไปจ้ะ แม่พรสิได้เก็บเด้อนี่ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าบ่ตายจ้ะ บ่ต้องเสียดายดอก ย้านตาย บ่ต้องย้านตายจ้ะ คือบ่ตายนั่นแหละจ้ะ เบิ่งเนาะ ยอดเป็นตุ่ม โอ้ย งามโพ อ๋อ พรสะออนนะ มาเลาะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แม่พรเก็บอีกรอบนี้ก็พอแล้ว แม่พรก็เซาเก็บแล้ว ต้นนี้แม่พรก็เนิ่งลง โน้มลงจ้ะ โน้มลง ก็ยังตุ่มน้อยอยู่ ก็ออกตุ่มใหม่อยู่จ้ะ เพราะว่าเห็นผลนะ การโน้มต้นผักหวานนะจ๊ะ เนี่ย ต้นนี้แม่พรก็โน้มเนี่ย แต่ก่อนมียังสุรูดเนี่ย ขึ้นใหม่แล้วจ้ะ เนี่ย เขียวๆ เนี่ย เนี่ย เขียวๆ นี่คือของปีนี้จ้ะ ปีกายนี่ก็จะมีแค่นี้ขึ้นไปจ้ะ เนี่ย มาเบิ่งต้นนี้เนาะ ที่แม่พรโน้มแต่ปีกายนี่เนี่ย นี่ก็เก็บไปแล้ว เก็บเรียบร้อย เก็บอีกรอบหนึ่งแม่พรก็จบ บ่เก็บอีก นี่จ้ะ มาเบิ่งนี่ ที่แม่พรโน้มกิ่งลงนี่จ้ะ เนี่ย กำลังแตกตานะจ๊ะ กำลัง คักจ้ะพี่น้อง โน้มกิ่ง ทำสาวใหม่น่ะ งามเนี่ยต้นนี้ของเนาะ แต่ก่อนสิบ่มียอดบ่มีหยังเนี่ย แม่พรโน้มลงเนี่ย น่ะ ยอดเต็มน่ะ ต้นยาว พุ้นแม่พรเก็บแล้ว ปลายๆ ยอด เก็บยอดนี่ อันนี้ยอดใหญ่ เป็นพันธุ์ยอดใหญ่อะ เนี่ย ในของปีกายนี่นะ ที่แม่พรโน้มลงมาจ้ะ